เย่เฉินรู้สึกกระจ่างขึ้นและถอนหายใจ คุณหนูหลินพูดถูก ฉันไม่ได้มองภาพรวมก่อน หลินวานเออกล่าวอย่างแผ่วเบา ท่านชายน้อยไม่จำเป็นต้องกังวลใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับตัวอย่างแท้จริง เย่เฉินถามเธอว่า คุณหลิน คุณคิดว่าตอนนี้ฉันควรทำอย่างไร หลินวานเออเม้มริมฝีปากและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหันและพูดว่า นายน้อย ข้าจะพาท่านไปยุโรปตอนเหนืออีกครั้ง ขณะที่พวกเรายังสามารถชมแสงเหนือได้อยู่ดีหรือไม่ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ ไปยุโรปเหนือหรอ หมายถึงไปดูว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับแสงเหนือหรือเปล่า หลินวานเออพยักหน้าอย่างแน่วแน่ แถบอาร์กติกของยุโรปเหนือเงียบสงบอย่างยิ่ง นอกจากนี้ บ้านพักของราชวงศ์ก็ไม่มีชาวพื้นเมืองอาศัยอยู่ จึงไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าใกล้ ไม่เพียงแต่ท่านจะมีโอกาสได้เห็นเบาะแสใหม่ๆเกี่ยวกับแสงเหนือที่นั่นเท่านั้น แต่ถึงแม้จะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ท่านก็ยังสามารถสงบจิตใจได้อย่างแน่นอน ข้าจะไปกับท่าน หากท่านหลบซ่อนตัว ข้าจะดูแลท่านได้ในระดับหนึ่ง เย่เฉินถามเธอว่า คุณคิดว่ายังมีคนหรือสิ่งที่คอยควบคุมแสงเหนืออยู่อีกหรือไม่ หลินวานเออพึมพำว่า ฉันมีความรู้สึก แต่ฉันยังไม่สามารถยืนยันได้ เย่เฉินถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง หลินวานเออมองไปที่เย่เฉินและพูดอะไรบางอย่างที่น่าตกใจว่าข้าเชื่อว่า สิ่งที่ควบคุมแสงเหนือในวันนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่อยู่ที่ตัวท่านเองนายน้อย อะไร ดวงตาของเย่เฉินเบิกกว้าง ขณะที่เขาพูดออกมาว่า เรื่องของฉันเหรอ อะไรทำให้คุณพูดแบบนั้น หลินวานเออกล่าวอย่างจริงจังว่า แสงเหนือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างอนุภาคที่มีประจุพลังงานสูงกับสนามแม่เหล็กโลก และชั้นบรรยากาศเบื้องบน กล่าวอีกนัยหนึ่ง แสงเหนือเปรียบเสมือนทราสีที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ซึ่งสามารถถูกพลังงานขนาดเล็กรบกวนได้ง่าย และสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีโคจรและรูปร่างได้ คุณเคยดูหนังเรื่อง Interstellar ไหม เย่เฉินพยักหน้า ฉันเห็นมันแล้ว หลินวานเอออธิบายว่า จากความรู้ที่ฉันได้รับมาตลอดหลายปี ตรรกะพื้นฐานของหนังเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์ เมื่อพระเอกอยู่ในมิติที่สูงกว่า และพยายามส่งข้อความถึงลูกสาว เขาใช้ฝุ่นละเอียดในห้อง ฉันคิดว่าการอยู่ในมิติที่สูงกว่า พลังงานของเขายากที่จะส่งผ่านไปยังมิติสามมิติได้อย่างเสถียร ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพยายามมีอิทธิพลต่อฝุ่นละเอียดที่ยากจะเข้าถึง ซึ่งถูกเปลี่ยนแปลงได้ง่ายด้วยพลังเล็กๆ น้อยๆ ดังนั้นหากเราใช้ตรรกะนี้ แสงเหนือก็เป็นวิธีที่ดีในการส่งข้อมูลข้ามละติจูด เช่นเดียวกับฝุ่นละอองขนาดเล็กเช่นกัน เย่เฉินตระหนักขึ้นมาในทันที และถามเธอว่า คุณหมายความว่าไม่ใช่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างภายใต้แสงเหนือในยุโรปเหนือกำลังเตือนฉัน แต่มีบางสิ่งบางอย่างภายในตัวฉัน หรือรอบตัวฉัน มักจะไม่มีสื่อที่เหมาะสมในการส่งข้อความเหล่านั้นถึงฉัน และเมื่อเราอยู่ใต้แสงเหนือมันก็บังเอิญให้โอกาสที่ดีในการส่งข้อความนั้นใช่หรือไม่ ถูกต้อง หลินวานเออพยักหน้าอย่างมั่นใจด้วยความรู้สึกยินดีเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่า นั่นเป็นข้อสรุปของข้า บางทีอาจจะเป็นแหวนที่พ่อข้าทิ้งไว้ หรืออาจเป็นโอกาสอื่นที่เตือนใจท่านได้ ท่านชายน้อย ข้าจึงคิดจะพาท่านไปที่อาร์กติกในยุโรปเหนืออีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าข้อสรุปนี้ถูกหรือผิด